ขอบคุณครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็มาพอผมครับกับหมิงพันเขาและหมิงพันเผือกคอคุณเลี้ยงควายครับกับเสาร์วันที่สิบเจ็ดคมหกแปดนะครับ ครับพาพี่พี่น้องครับมาอัปเดตนะครับ นี่ครับที่เห็นอยู่นี่คือ ข้าวเจ้าหอมเวสสันตระนะครับ อันนี้คือพรีเซนเตอร์นะครับ อ่าอยู่ดีๆนะครับ น้องออกัสนะครับ เป็นหลานนะครับนี่ครับ ความสูงอยู่ประมาณ น่าจะ ผมหมดแล้วครับ นี่ครับ โอ้ยครับพี่น้อง โผดผู้โลตัดครับ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ เปอร์เซ็นต์ล้มน่าจะสูงนะครับ นี่ครับ ที่เห็นอยู่นี้คือข้าวเจ้าหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ไปแล้วครับ เครื่องหนึ่งแล้วครับ เป็นหน้าหนองไส้นะครับ นี่ครับเมียบแล้วนะครับ ครับ ฝั่งนี้คือ ข้าวเจ้าหอมสยามนะครับ นี่ครับเบิ้งกอครับ นี่ครับกอนะครับ กำลังถอกกำลังออกห่วงนะครับ พี่น้อง ข้าวเจ้าหอมสยามนาดำหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับเบิ้งห่วงครับโอ้ยพี่น้อง หนาตึบเลยครับนี่ที่ดำไว้ ต้นเดียวนะครับ นี่ครับออกรวงแล้วนะครับสำหรับ ข้าวเจ้าหอมสยามนะครับ เทียบกันให้เห็นนะครับ นี่คือข้าวเจ้าหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ นะครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ความสูงนะตอนนี้ดินทางนี้จะต่ำกว่านะครับ ความสูงไล่เลี่ยกันนะครับ นะครับ เอ่อ หอมสยามนะครับ ความสูงน่าจะประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ โดยประมาณนะครับ นะครับเมตรสิบถึงเมตรยี่สิบนะครับ เบิ่งครับห่วง กำลังถอกนะครับ ส่วนตัวนี้คือนะครับนี่ครับแบ่งไว้นะครับ ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ นาดำหนึ่งต้นเหมือนกันนะครับกะกำลังออกห่วงคือกันครับ แต่ว่า เพิ่นจะออกก้อนอยู่นิดหน่อย นะครับ ออกก้อน อ่า หอมสยามอยู่นิดหน่อยนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายคือ ข้าวเจ้า หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับนี่ครับผมจะเทียบห่วงให้เบิ่งครับ อันนี้มะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับ นี่ห่วงมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับ อันนี้ห่วงหอมอรวีครับ นะครับ นี่ครับ อันนี้อรวีนะครับ ก็คือเทียบให้เบิ่งแบบ สดๆนะครับ นี่ครับ มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ อรวีนะครับ นะครับคือ จะพยายามรีวิวนะครับอยู่แต่มองนี้นะครับเพราะว่าหยังเพราะว่า วัตถุประสงค์ของผมคือ อ่าดำนี้ไว้นะครับเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เห็นชัดเจน นะครับทั้งหมดจะมีอยู่สี่สายพันธุ์นะครับ ออกัสออกัส มานี่ก่อน มาหาลุงหมิงก่อนมา เร็ว นะครับ ที่ปลูก ระวังตก บ่อเด้อตกสาเด้อ นะครับหลานหน่อย กำลังกลับนะครับ เพิ่นมาใส่เบ็ดนำนะครับนี่ครับที่เทียบไม่เห็นอยู่นี่คือ อันนี้หนึ่งสายพันธุ์นะครับ ข้าวเจ้าหอมสยามหรือว่าพี่น้องเอิญมะลิเตีย นะครับอันนี้คือข้าวเจ้าหอมอรวี นะครับนี่เทียบให้เบิ่งแบบ ชัดเจนนะครับ นี่คืออรวีครับพี่น้องเบิ่งห่วงเอา นะครับเบิ่งห่วงเอานะครับ อันนี้เบิ่งห่วงเอานะครับสำหรับ หอมสยาม นะครับด้วยตาเปล่าก็คงจะชัดเจนนะครับ อัตราการแตกกอ เอาเป็นยี่สิบห้าบวกละกันนะครับ นะครับแล้วก็พี่น้องย้อนเบิ่งคลิป ที่ลงไว้นะครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้คือ หอมสยามหรือว่ามะลิเตียนะครับความสูงประมาณ เมตรสิบนะครับเมตรเมตรสิบนะครับประมาณนี้ครับ ส่วน หอมอรวีนะครับประมาณเมตรยี่สิบ ถึงเมตรสามสิบนะครับเลื่อมเลื่อมกันนิดหน่อยนี่ครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ นะครับเลื่อมกันอยู่นิดหน่อย ประมาณสิบยี่สิบเซน นะครับ ส่วนฝั่งนี้คือมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ กะตามสเต็ปเพิ่นนะครับเมตรสี่สิบถึงเมตรห้าสิบ นะครับฐานงามๆเนี่ยกะ เมตรหกเจ็ดสิบนะครับ นี่ครับ อันนี้คือหอมสยามนะครับ อันนี้คือมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ นี่ครับ เทียบห่วงหอมสยามนะครับ ตะกี้เทียบห่วงหอมสยามกับอรวีนะครับ กะหอมสยามกะจะด้อยกว่า นะครับหอมอรวีนะครับ จักหน่อยนะครับอันนี้เทียบหอมอรวีเอ่อเทียบเทียบหอมสยาม กับหนึ่งศูนย์ห้าครับอันนี้ นี่ครับ อ่าพี่น้องเห็นไหมครับนี่ครับ อันนี้หนึ่งศูนย์ห้านะครับล่มแล้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้คือ หอมสยาม นี่ครับหอมสยาม นะครับ มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ หอมสยาม นี่ครับ เป็นการแตกกอครับ ส่วนตัวนี้ หอมเวสสันตระกะ เอ่อกำลังสิถอกนะครับกำลังออกห่วงนิดหน่อย สูงอยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบครับ สำหรับพันธุ์นี้ เอ่อเพิ่นได้มาเพิ่นก็ว่าประมาณร้อยห้าหกสิบนะครับ แต่ว่า พอมาเจอหน้าผมนะครับก็ ด้วยพลัง ขี่ควายเผือกเนี่ยนะครับ แล้วก็ เอ่อดำห้างเนี่ยครับนี่ครับเตียกอครับ ความสูงเพิ่นผมตัดใบนะครับสำหรับตัวนี้ตัดใบ ตัดใบไปก่อนหน้าก็สูงประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าตอนนี้ถอกแล้ว นะครับ เปอร์เซ็นต์ลมสำหรับให้นี่ก็น่าจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ ขนาด มะลิหนึ่งศูนย์ห้าก็ยังนอนแล้วนะครับนี่ นะครับด้วยสาเหตุที่ลมค่อนข้างจะแห้งเนี่ยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ นี่ครับ ให้ชมนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเทียบนะครับ ของ สี่พันธุกรรม เวสสันตระต้นสูงนะครับ หอมสยามต้นเตี้ย นะครับ อรวี ต้นเตี้ยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ เทียบให้เบิ่งแบบชัดเจนนะครับ ระหว่าง สามสี่พันธุกรรมนะครับ นี่ครับ หอมสยาม อรวีนะครับ นี่ครับเบิงเบิงห้องอรวีครับ แล้วก็หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ โอเคครับ อัปเดตณวันที่ สิบเจ็ด ตุลาหกแปด ครับผม